I'll never forget this day.
ครับดูผมคนเดิมนะครับโนนี่โนในเกม มายคราฟเอาชีวิตรอดได้ของก่อนนะครับกับคลิปที่แล้วก็ได้ของไปผมเกือบตายแล้วครับในคลิปมาทำอะไรจะไม่มาทำชาวบ้านก่อนนะครับแล้วถ้ามาดื่มกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ ไอ้ของของเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวมีตรงเดี๋ยวจะกลับได้ตรงนู้นแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเล่นด้วยนะครับ อ่าโอเคมาเริ่มกันเลยครับ ผมเกือบตายแล้วอ่ะ อาหาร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  โอ้โห เหมือนคนถัดไกลไกลเลยอ่ากินก่อนครับเนี่ย อ่า โอเคก็แลกของ ไม่ไม่ไปแป๊บนึงนะครับ หรือสร้างเสร็จสร้างบ้านเสร็จเลยครับ อ่า โอเคเริ่มสร้างเลยครับ อ่า เพราะบ้านผมแปะๆหน่อยอ่ะ อ่า แม่ดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพของท่านด้วยครับ อ่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวเน้นมาครับด้วยกันนะครับเดี๋ยวมีชื่อว่าอะไรครับ เรื่องผมเป็นกูไทยมั่งอ่า ศัตรูก็คือ นามะอ่าศัตรูธรรมชาติก็คือนามะอ่ะ เป็นศัตรูธรรมชาติผมแล้ว มาดูทำไมอ่ะ อย่าเบียดกัน อย่าไม่ได้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ทำนะ อ่า บ้านเนี่ย อ่า ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวหาหลังคาเป็นเนินนะครับ ทำเอาเป็นไม้อะไรเนี่ย ยานี้ ขอแลกของ เอาไปโอเอ่ออ่าอ่าอ่าเอามาก็ได้ เออ อืม ยานี้ผมเก็บไว้ก่อน ก็เป็นอ่าเดี๋ยวขอก่อนเราหาแลกกันนะครับในคลิปนี้ด้วยครับ ถ้าบ้านเสร็จละ เอา เอามานี่มาเผาเป็น เดี๋ยวผมก็จะได้นมนะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว อย่ามานี่ไปครับแล้วกันนะ อ่า จึบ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  อ่า เตียงนอนเอามา เอาไปเลยนะมา นายเกะกะมากเลย เดี๋ยวทำอะไรดีอ่ะอุบัติเหตุ หรือมั้ง อ่ะ เจ็บ อ่า ผมไม่มีขายของหรอ จึ๊บ อืม ใส่มานี่ไง อ่า อ่า พอสร้างแค่เนี้ย บ้านเนี่ย มันเด็กสิบขวดเลย สร้างบ้านแบบเนี้ย โอ้ย ยกกันมาฮ่าฮ่าเจ๊เลยเลย วันที่สอง จากที่แรกของยาง สนุก เฮฮา มาชนิ อ่ะ ก็แล้วไปแล้วนะ ผมมาไปวัดดู เดี๋ยวหาไดมอนด์ก่อนนะเดี๋ยวจะหาแร่ถ่านด้วยครับ ตอนนี้ผมมีที่ขุดดีๆครับก็ โอ้ ดีขึ้นเยอะ แน่ใจเลย ครับ อ่า บ้านไม้ขาวกับไม้ดาโอะกับไม้ เอ่อไม้ไดบัวเนี่ย สวยไหมเนี่ย ว้ายโพสอะไร เออ ทางขึ้นลำบากหน่อยอ่ะ โอ้โหเดี๋ยว เชือกผมมีเยอะ ใช้ไม่หมดแน่ จึ๊บ จึ๊บอ่า โอ้ย อ่าอาหารเริ่มลดลงเรื่อยๆโอ้ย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  อ่ะเอาไม้มา จึ๊บ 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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 อ่า จึ๊บ สร้างบ้านอย่างเดียวครับก็เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวคลิปก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลงเหมืองก่อนเดี๋ยวลงเหมืองนะครับ เดี๋ยวตอนที่เราจัดการวันนี้ผมขอ ลงเหมืองก่อนนะฮะ หาแร่นะครับ อ่า อ่าตาป่าเลยครับ เดี๋ยวคอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นได้ขึ้นได้ไง อ่า กินอาหารก่อนครับ อ่า ทำให้เสร็จก่อนนะครับ กล่องนี้มันพอว่ากล่องเนี้ยมันก็เกิดไหมอ่ะ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 ว่า อ่า โอ้ยเสร็จเรียบร้อยบ้านอ่ะ บ้าน บ้านตัวข่าวอ่ะครับ บ้านก็เป้า จัดการก่อน จัดการก่อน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 จัดการจัดการจัดการอ่ะ อ่า ได้น้ำฟรีๆโอเคลองหาแรกกัน อาหารเก็บทำไมอาหาร อาหารคอยเอามา โอเคลงไป อ่า ไปทางนี้แกว่าทำยังไงอ่ะ และหาทางลงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจะเวลมาโอ้ย ชีวิตนอก เดี๋ยวหาแร่ด้วยนะครับ อันนี้ อ่ะ มีอยู่ไหมมีไหมมีไหมมีอยู่ไหมมีอยู่ไหมตรงนี้อ่ามีดิน แต่ว่ายังไม่พอ ทางไปที่เหมือง เออน่าจะเหมืองอะเหมืองเหมืองเหมือน เหมือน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 อะไร ว้าอย่า อ่า อ่า จะตายไหมอ่ะ เอือ โอ้จะตายได้พอดีไม่พอดี เกือบตายอ่ะ เกือบตายแมว มา อ่า ยก เร็ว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  อ่า ตกดีแล้ว What แมว What the แมวแมว แมวไม่เกี่ยวนะ อ่าจะไป ไม่อ่า เออ ไม่ระเบิดทำไมกัน เออ เออฮะ โอ้โห อ่ะ โอ้โห ตายเลย ผมตายเลยสุดยอดมากขอบคุณมากครับ ที่จะคุณจำได้ให้ผม ถอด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 อยู่เลย โอ้โหขอตกตะกุยไกลๆเลย ขอบคุณมากนะคิปเปอร์จะมาใส่อ่ะ เป็นหวัดอ่า ไป ขอบคุณมากซาบี้ ถ้าให้เราก็ตาย อีแล้ว อ่ะไปไฟเรียบร้อย อ่า ขอคุณนี่หน่อยนะ เดี๋ยวก็ไปคลิปก่อนไปก็หาแร่ครับ หาข้ามด้วยครับ โอ้ ได้เยอะจังเวลอ่ะ โอโอเคก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าพอสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยคลิปหน้าอ่ะเดี๋ยวมาหาแร่กันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมก็ขอมาสักสามล้านได้ผู้ติดตามสาม ไม่ใช่ผู้ติดตามสี่คนเดี๋ยวกลับมาครับคลิปแรกได้สดก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับบาย